เธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ แม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้น proud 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 proud. ฉันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเธอชอบฉันที่ตรงไหน เพราะฉันก็ไม่มีอะไร ที่จะคู่ควรเธอสักอย่าง การที่ฉันได้พบกับเธอ คือเรื่องโชคดีที่ได้เจอ แต่ไม่รู้ว่าสำหรับเธอโชคดีที่เจอฉันหรือเปล่า เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้น proud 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 ชาติใดก็ไม่รู้ว่าจะได้พบเธออีกไหม คงเป็นไปไม่ได้ จะทำให้เรามันต้องแยกทางเดินกันไหม อย่าทำแบบนั้นเลย เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ ฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ และเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ รักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ วันนี้ยังไม่มีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว
เรียกผิด
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ นั่นแหละ ขอบคุณที่มาหากัน ขอบคุณที่รักกันค่ะ ขอบคุณที่ทำให้เราภูมิใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่คอย support ที่มอบความรักให้เราขนาดนี้ ตอนนี้ยืนอยู่จุดนี้เห็นเต็มตามากๆเลย สวยมาก ใช่สวยมาก ถ้าเป็นไปได้อะขอให้ภาพนี้ ที่หลิงยืนอยู่ตรงนี้อยู่ในความทรงจำของหลิงตลอดไปนะ ขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณที่ เอ่อ พาพวกเรามาไกลขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณที่ support ขอบคุณที่รักกันมาเสมอนะคะ ที่เหลือรู้หมดแล้ว รักนะคะ
นอกจากแฟนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้หลิงอยากจะขอเวลานิดนึงเพื่อที่จะขอบคุณทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะคะ ที่ถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีหลิงออมวันนี้เหมือนกัน
ใช่ ขอบคุณที่เลือกเรามาให้เราเป็นหลิงออมในวันนี้ ขอบคุณที่ทำทุกอย่างให้เราค่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ และก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่เอ็นดูหลิงออมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหลิงออมด้วยค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานและแดนเซอร์ของเราด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือความสำเร็จคือความภูมิใจคือความรักนะคะ คือความทุ่มเท ที่ทำให้ทุกทุกอย่างเกิดขึ้นในวันนี้ เพื่อหลิงออมของเรานะคะ ขอเสียงกรี๊ดสุดท้ายกับหลิงออมค่ะ สุดยอดมากๆนะคะ และขอบคุณแฟนๆนะคะ ถ้าไม่ได้แรงสนับสนุนแรง support นะคะ หลิงออมก็จะไม่ได้เป็นหลิงออมทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อยากจะขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนไหมคะ
เอาเป็นยังไงดีน้องออมพูดเป็นภาษาจีน
Thank you so much for your support and we love you guys. Yeah.
You're the best, actually. Thank you for being here, and I hope today is for the best memory on your mind. Thank you for coming.
Because this day was also our best memory of our life.
Yes.
This is our first time that we meet like this lots of people. So it's mean a lot to us. Thank you.
Yeah, yeah. 谢谢你们，谢谢你们来找我们，谢谢你们再一次来找我们，然后下次见，澳门见，我爱你们。香港、台湾、上海、哈尔滨有吗？谢谢你们。成都，希望未来有机会去找你们，好吗？谢谢。
谢谢你们。
เอาล่ะนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หลิงออมด้วยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพกันนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเก็บภาพนะคะหลิงออมนะคะ บนเวทีแห่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องอยู่ตรงกลางนะคะ เก็บภาพเป็นอีกหนึ่ง memory ความทรงจำในดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะบุมเชื่อว่าความทรงจำในวันนี้จะอยู่ในใจ
No, I'm not crying. I'm happy. I'm crying because I'm so happy. I'm so happy you guys are here.
แฟนๆ อยากบอกอะไรหลิงออมไหมคะ อยากบอกอะไรไหมคะ บอกรักยังไงให้หลิงออมได้ยินคะ
รักเหรอ
ถ่ายรูปกันไหม ถ่ายรูปกันทุกคนยกไว้ก่อน
มา
ยกไว้ก่อน
ถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้หลิงออมหันหลังนะคะ เดี๋ยวจะเซลฟี่กันนะคะ ประทับใจแทนน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่มีแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็รักน้องขนาดนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ซึ่งแน่นอน